สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับในรายการ บี เอ็ม ซี Station ผมหนุ่มคงชัดนะครับดำเนินรายการวันนี้ในรายการ บี เอ็ม ซี Station พาท่านผู้ชมมาทำรายการนอกสถานที่นะครับเอ่อโดยมีแขกผู้มีเกียรตินะครับแขกรับเชิญนะครับหลายท่านนะครับที่จะมาร่วมดำเนินรายการในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับก็คือพี่ปีครับผม ท่านที่สองนะครับก็พี่ตั๊กครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับที่จะเป็นผู้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับเอ่อท่านผู้การกบครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้การกบเนี่ยเอ่อได้รับรับการแนะนำจากทางพี่ปีนะครับที่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับนกนะครับในเขาเรียกว่านกประเภทต่างๆใช่ไหมครับลักษณะนี้
อ่าวันนี้เราเจาะจงกันอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับเราคุยกันเรื่องนก
ครับ
สองประเภท
ครับผม
นะครับ อ่านกเขาชวา
ครับ
นะครับกับอันที่สองนกเขาใหญ่
ครับ
นะครับเอามันชัดเจนเลยนะตักนะ
ครับ
ได้ครับวันนี้ผมก็ถูกพี่ปีเชิญมานะครับ
นะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราเราจริงๆแถวบ้านเรามีเยอะนะ
ครับ ครับ
นกเขาเนี่ย
ครับ
นะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาอะไรบ้างไม่ใช่เขาไม่ใช่เรานะนกเขาจริงๆเลยเนี่ยร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ย
ครับ
อืม
ต้องมาหาความรู้จากท่านเพราะว่าท่านผู้นี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มาก
ครับ ครับ
วันนี้พี่ปีชวนมาก็ขอบคุณมากนะครับ
ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมนกเขาชวาแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็
อ๋อ
ครับ
เป็น คนที่เข้าไปแข่งขันนกแล้วก็รับถ้วยพระราชทาน
ครับ
นะครับมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อว่าจะให้ความรู้ดีที่สุดเรื่องนกเขา
อืม ครับ
ครับ
ต้องท่านครับผู้การกบครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้การครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อน
เอาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้จะบอกว่าผมอนุญาตถามก่อนเลยนะเป็นตัวแทนคุณหนุ่มสักครู่หนึ่ง
ครับ อ่าได้ครับได้ครับ
คือมาแบบไม่รู้เลยจริงๆเรารู้เรื่องอาหารวันนี้ไม่ทำเรื่องอาหารของนกเขาหรือว่าเอานกเขามาทำอาหารนะฮะอย่าเข้าใจผิดแต่วันนี้ <laughs> เรามาเรียนรู้เรื่องของนกเขาจริงๆนกเขา
ครับ
ครับ
อย่างที่พี่ปีบอกนกเขาชวานกเขาใหญ่ ถามท่านนิดนึงฮะก่อนจะไปเรื่องนกเขา
ครับ
ท่านทำไมถึงชอบเลี้ยงนกเขา
คือผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะฮะมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
และสัตว์ที่เลี้ยงคืออะไรก็ช่างที่ไม่ได้ทำร้ายเจ้าของจะรักมาก
ครับ
ก็เลยรักก็นกเขาเนี่ยชอบ
อืม
การที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่เด็กสมัยเด็กๆเนี่ยเราซนนะฮะ
ครับ อืม
เราก็ไปยิงเอานะครับ
นั่นรักนั่นรักษา
ครับเราไปยิงเข้ามา
<laughs> ครับ
พอยิงมาเนี่ยพอยิงมาเนี่ย แบ่งพวกกันเดินเนี่ยฮะแล้วใครยิงมาเดี๋ยวก่อนเที่ยงต้องมาเจอนะเดี๋ยวได้ทำอะไรกินกัน
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนั้นปิดเทอมนะฮะเราก็ไปยิงพอไปยิงก็มีเพื่อนอยู่คนเขายิงนกเขาได้นกเขา
เออ
ครับ
ชวาได้ตัวปีกหัก เขาจะฆ่าอยู่แล้วเขาจะตีหัว
ครับ
ครับ
ผมพอเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ
ยุคยุค
นะฮะ
อ๋อ
นั้นยังใช้อะไรยิงนกครับ
หนังกระติกฮะใช่หนังกระติกไม่มีปืนนะนะ
อ๋อครับ
ครับ
ปืนอย่าง เราคงไม่มีปัญญา
ครับ
เขาจะตีหัวเราก็บอกเฮ้ยขอร้องเถอะอย่าตี
ที่
ครับ
เราก็เอานกเนี่ยที่เรายิงได้แลกเขาสองตัว
อืม
ครับ
เอานี่มาตัว
ของเรายิงอะไรได้ครับ
เรายิงนกกางเขน
นกกางเขน
ครับนกกางเขนนกประหลอดจำได้
แล้วทำไมมันหุยนกประหลอดด้วยเหรอครับ
ฮะประหลอดปัจจุบันไม่ใช่ประหลอดหัวจุกนะประหลอดบ้านเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ เออครับ
เราก็ ไปแลกเขาเขาก็ให้มาผมก็มาแล้วก็ใส่ยาแล้วก็เลี้ยงมา
ทำไมเดี๋ยวก่อนนะฮะนิดนึงประเด็นทำไมนกกางเขนกับนกประหลอดและนกเขาสามอย่างเนี้ย มันชอบนกเขามากกว่า
มันไม่ชอบนกเขาเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเขาต้องมีนกเขา นะฮะบ้านผู้ใหญ่พวกในพลทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ต้องเลี้ยงนกเขาชวา
อ๋อ
นะครับนกเขาเล็ก แล้ว
ขุนนางทั้งหลายนะ
ฮะต้องเลี้ยงนะฮะ
ต้องเลี้ยงนกเขา
ฮะ
อ๋อมันเกี่ยวกับเรื่องของ
เออ
ของของ
ยศของ
เออ
ของอ่าต้องใครสมัยนั้นใครใหญ่ที่ถามว่าทำไมถึงใหญ่ทำไมถึงผู้ใหญ่ชอบเล่นต้องบอกเลยสมัยรัชกาลที่สองเนี่ย
ตำแหน่งด้วย ครับ
นะฮะสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยท่านเสด็จไปที่อินโดนีเซีย
ครับ
นะครับไปที่อินโดนีเซียแล้ว ท่านก็ไปฟังนกเขาชวาร้องใช่ไหม
อืม
พอท่านกลับมาท่านก็ถามข้าทาสบริวารท่านว่า
ครับ
เฮ้ยไอ้นกที่เราไปฟังที่อินโดนีเซียเนี่ยที่ที่ชวาที่มันร้องเหมือนอังกะลุงอ่ะนกอะไร
อืม
ข้าทาสบริวารท่านบอกเยอะแยะเมืองไทยก็มี
อ๋อ
ฮะท่านก็บอกเฮ้ยทำไมเอามาลองเลี้ยงกันล่ะตั้งแต่บัดนั้นแหละครับผู้ใหญ่นี่เริ่มเลี้ยงนกเขาชวา
อ๋อที่มาเป็นอย่างนี้ครับ
ฮะเลยเรียกว่านกเขาชวาความจริงเราเรียกนกเขาเล็ก
อืม ครับ
เนี่ยเสียงก็จะร้องนะฮะ
ครับ
อ๋อ
เขาจะร้องเหมือนอังกะลุงสมัยนั้นนะฮะ
ที่ได้ยินอยู่นี่คือ
อังกะลุงเครื่องเครื่องดนตรีไทยเนี่ยนะ
อันนี้นี่เขาใหญ่
ใช่ใช่
ครับ
ครับเหมือนก็รุ้งเขาจะร้องฮะอาจจะร้องแบบนั้น
อ๋อครับ
นี่ก็เลยเป็น อันหนึ่งที่เราโอ้ผู้ใหญ่ยังเลี้ยงเลยเราก็อยากเลี้ยงมันดียังไงนะ
อืม ครับ
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ย ผมจำไม่ได้เลี้ยงหลายปีเหมือนกันอยู่ๆมันก็คงร้องขึ้นมาดี
ครับ
นะฮะ
ไอตัวที่บาดเจ็บนั่นนะนะ
ตอน ฮะมันหายแล้วมันก็ร้องเก่งขึ้นมาพอร้องเก่งขึ้นมาก็ มีคนมาขอซื้อ
ครับ
สมัยนั้นคนขอซื้อผมห้าร้อยบาทนะ
เดี๋ยวก่อนกี่ปีที่แล้ว
โอ้โหผมยังเรียนอยู่มัธยมอยู่
ก็ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ฮะผมว่าห้าสิบกว่าปี
เพิ่งห้าสิบกว่าปี
เพิ่งห้าสิบกว่า
ครับ
เออ
ปีครับ
เพิ่งห้าสิบกว่าปีสมัยนั้นค่าเงินเนี่ย
ผมจำได้มาสมัยนั้นนะครับ
เดี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ฮะ
สามบาท
หกกระหลึงสองบาทห้า
บ้าเหรอบาทหนึ่งอะผมทันนะ
เออ อ่า
แต่ห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ทันแน่นอนฮะ
ห้า ครับ ครับ
โอ้โหห้าร้อยเยอะนะครับ
เยอะเยอะมากเราดีใจมากเลย
ห้าร้อยเยอะมาก
ครับ
เออสมัยนั้นผมจำได้ว่า
แล้ว
จอมพลสฤษดิ์หรืออะไรหลังจากจอมพลสฤษดิ์ก็คือจอมพลประภาสเนี่ยท่านท่าน
ครับ
ตรงตรงไอ้กรมนเนี่ยเขามีบ้านท่านนะเราไปซ้อมกันอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วท่านก็เปิดหน้าต่างมาฟัง เราก็เห็นโอ้เราอยากเลี้ยงมันแต่เราเด็กนะ
อืม
เพราะมันแพงพอเขามาซื้อเนี่ยดีใจเลย
ครับ
ขายไปแล้วก็ไปที่สนามหลวง
ครับ
ไปซื้อสนามหลวงมานะครับไปซื้อที่สนามหลวงมาซื้อไปสองร้อยบาทอีกสามร้อยบาทเนี่ยเราเก็บไว้พาแฟนไปเที่ยวได้วัน
ครับ อ๋อ
โอ้โห
สมัยก่อนร้อยหนึ่งเนี่ยนะ
เปรี้ยว ครับ
ร้อยหนึ่งนี่นั่งแท็กซี่ไปเฉลิมไทยได้เลยนะ
สบายสบายเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
หล่อมากหล่อมาก
หล่อเลยเปรี้ยวนี่นกเขาตัวเดียวนะฮะ
แถมนกได้ตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็เลยเริ่มรักเข้ามาเรื่อย
แล้วก็เริ่มเริ่มเลี้ยงมาเรื่อยๆ
เริ่มเลี้ยงมาเรื่อยๆ
เริ่มเลี้ยง
ครับ
นกเขาตัวแรกจริงๆเลยเนี่ยตั้งใจเลี้ยงแบบพันธุ์อะไรครับ
ครับ
ชื่อแบบไหนนกเขา
นกเขาชวา
ชวาเลย
ครับแต่ตอนนั้นก็เป็นนกเขาใหญ่มีนะแต่ก็เป็นนกป่าแล้วก็เลี้ยงไว้ธรรมดาเพราะเป็นคนชอบเลี้ยงนก
เลี้ยงไว้ทำไม
นะครับไม่
ครับ
อ๋อ
ว่านกอะไรจะเลี้ยงหมด
ก็คือไปหายิงมา
ครับ
ครับแต่แต่นกเขาใหญ่ไม่ได้นกเขาใหญ่มีผู้ใหญ่ให้เอามาเลี้ยง
ครับ
อ๋อ
แต่นกเขาชวายิงมา
นกเขาใหญ่เนี่ยมันจะไม่อยู่
ครับ
ฮะ
ธรรมชาติเยอะนะ
อ๋อครับ
ครับ
ที่เราเห็นทุกวันทุกวันเนี่ยเยอะที่สุดก็คือนกเขาชวา
คือ
อืม
สมัยก่อนหายากแต่ว่า
ที่เห็น ตามธรรมชาติทั่วไปส่วนใหญ่คือนกเขาชวา
ครับ
นกเขาชวา
ครับ
ครับ
คือคือสมัยก่อนเนี่ยนกเขาชวานี่หายากมันจะไม่ค่อยเจอเพราะว่าคนชอบดักจับยิงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
อืม
แต่มาข้างหลังตั้งแต่ผมเริ่มเป็นนายกสมาคมมาปีสองศูนย์เนี่ย
ครับ
ครับ
สองห้าสองศูนย์เนี่ย ผมก็สัญญากับกรมป่าไม้เพื่อจะให้หลุดจากไซเตสคือหลุดจากไอ้นกที่ในในห้ามเลี้ยงเป็นนก
ห้ามเลี้ยง
ผมก็ไปสู้กันนานนะฮะสู้กันจนหลุดมาผมยังจำได้เขาถามว่า เดี๋ยวก็สูญพันธุ์ผมบอกรับรองของผมไม่มีสูญพันธุ์
ครับ ครับ
ทางใต้นี่ผสมกันเยอะแล้วนะครับทาง
อืม
กรุงเทพก็เริ่มผสมเยอะผมยืนยันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย
ครับ
วัน เกิดในหลวงเนี่ยวันที่ห้าธันวา
ครับ
เราจะบอกให้ฟาร์มใครมีที่ผสมออกมาแล้วไม่ดีเนี่ยเอามาปล่อยพร้อมกันไหม
อืม
สมัยนั้นจำได้ผมจำได้ปล่อยครั้งแรกร้อยกว่าตัว
ครับ
นะครับครับพอปีต่อมาก็ปล่อยกันอย่างนี้เรื่อยนะ
อืม
พอถึงก็จะนัดกันจนมาปีสุดท้ายเนี่ยที่จำได้ว่า
ครับ
เกือบ สองพัน ตัวผมก็เลยไม่ต้องเอามาที่นี่แล้วไม่ต้องไปที่วังหรอก
อืมครับ
นะไม่ต้องวังสวนจิตหรอกปล่อยที่บ้านคุณนั่นแหละ
ความหมายคือ ความหมายเอามาปล่อยนี่คือเอามาขาย
อืม
เอาปล่อยเลยปล่อยปล่อย
คือปล่อยเลย
ปล่อย
ปล่อย
เลย
เลย
ปล่อยเข้าธรรมชาติ
อ๋อ
ปล่อยเลยธรรมชาติ
อ๋อสองร้อยกว่าตัว
โอ้ยแสดงว่านกเขาแถวบ้านเรานี่อาจจะมาจาก
ครับ
กลุ่มพวก
อ่า
ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะเพราะเดี๋ยวนี้
ของท่านผู้การหนุ่มนะ
ครับ
ผมยังจำได้เขาบอกว่า แน่ใจนะผมบอกและต่อไปเนี่ย มันมาเต็มบ้านเต็มเมืองก็ทำไงเพราะมันนี่คือความฝันของผมผมอยากจะให้นกเขาชวาหรือเขาเล็กเนี่ย
อืม ครับ
แทนนกกระจอก
โอ้
อ๋อ
เขายังบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มเป็นแล้ว
เขาชวาเลย
เริ่มเป็นแล้วแถว
ใช่ไหม
ครับ
บ้านผมนี่แน่นอนครับตอน
ครับ
ฮะ
เช้าเช้านี่ได้ยิน
ใครใครก็ต้องเห็นแล้ว
ชัด
ครับ
นกเขาชวาเดินกันเต็มไปหมด
ๆครับแต่เราไม่รู้ว่านกเขา
ชวา
ฮะ
เขาคือนกเขาชวา
นกเขาไหน
หรือนกเขาใหญ่หรือเขาไหนอย่างคุณหนุ่มว่าอันนี้น่าสนใจ
เขาเขาใหญ่ อ่าฮะ
นกเขาไหนครับ
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่หลายปีจนเป็น
ภาพผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่
ตอนก่อนก่อนจะเป็นนายกนี่
ก็เลี้ยงแล้วนะฮะ
กี่ปีฮะถึงจะเป็น ปีก่อนปีสองศูนย์นี่เลี้ยงกี่ปีฮะ
ผมเล่นเล่นมาตั้งปีหนึ่งศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ครับแล้วก็ไปต่างประเทศ
คุณหนุ่มเกิดมากี่ปีแล้วฮะ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ฮะ
ไม่เกิดนะ
ผมไปต่างประเทศมาแล้วก็แต่น้องก็ยังเลี้ยงนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
กลับมาอีกทีปีหนึ่งหกกำลังยิงกันวุ่นวายตอนนั้น
อ๋อครับครับ
นะ ก็เริ่มเลี้ยงตอนนั้นจะหยุดการแข่งขันอยู่พักนึง
อืม
ครับ
หลังจากปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็เริ่มแข่งกันใหม่
อ่าเอา
นะครับ จะมีถ้วยพระราชทานถ้วยอะไร
ถ้วยพระราชทานด้วยอันนี้เราเป็นคนผลักดัน
ด้วย ครับ
ถือว่าเป็นเป็น
แต่ถ้วยพระราชทานนี้ผู้ใหญ่เก่าเขานั่นเป็นคนทำอยู่
อ๋อครับ
ครับเป็นเดียว
อ๋อแสดงว่าสมาคมนี่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วฮะมีมาปีศูนย์เก้าหรือไงเนี่ยฮะ
ครับ โอ
เป็น้ปีศูนย์เก้า
ครับ
ท่านพลเอกรัศมีราชนิวัฒน์ท่านเป็นคนขอ
อืม
และในสมาคมเนี่ยเราบอกเลยว่า เออเราจะขอเปิดสมาคม และสมาคมจะไม่มีการพนัน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีการพนันจริง
ไม่ใช่เรื่องของการพนัน
ไม่มีเลยห้าม
เพราะว่าเขามีการแข่งขันใช่ไหมฮะ
ครับฮะ
อันนี้การแข่งขันเราขออนุญาตข้ามไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราพูดทีหลังเรื่องอื่นเพราะว่าตอนนี้เราอยากรู้เรื่องขั้นต้นก่อนคุณ
ครับ
ครับ
ใช่
หนุ่มว่าไงฮะ
ตอนนี้ผมอยากทราบในเรื่องของการขยายพันธุ์ก่อน
ครับ
ครับว่าเราหาพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ยังไงคัดยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อย่างนี้ไหมครับคุณหนุ่มเราพูดถึงเรื่องนกเขา
ใช่ใช่
เอาเขาเล็กก่อน
เอานกเขาชวา
เนี่ยนะอ่าขอ
เขาชวา
โอเคครับ
ชวาก่อนอ่าครับ
ครับ นกเขาชวาพอเขาระหว่างนั้นก็ก็เริ่มมีการต่อนกกันนกดีที่สุดคือนกสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับนกเมืองกาญ
อืม ครับ
อืม
นกเมืองกาญจะตัวเล็กนกสุพรรณจะตัวใหญ่หน่อย
ครับ
คำว่าต่อนกคืออะไรครับหมายความว่า
นะครับ คือไปไปเอาพะเนียดไปดัก
อืม
นะตัวนกเขาชวาฮะ
เอาพ่อพันธุ์
ดักยังไงครับดักยังไงวิธีการดัก
ธรรมชาติเดี๋ยวก็ต้องบอกว่าธรรมชาติของนกเนี่ยเขาจะถือว่าเขาเป็นเจ้า
ครับ
ในวงนี้ใครเข้ามาเขาตีหมดนะในภาคใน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 ป่าเนี่ย เขาเขาเป็นเจ้านะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ฮะเขาต้องเป็นเจ้า
อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีพะเนียดไป
ครับ
นะพะเนียด
อุ้ยทำเหมือนช้างเลย
ครับพะเนียดแต่ว่าไม่ได้เอามาอยู่
ไม่เป็น
เป็นที่ดักนกอ่ะ
เป็นที่ดักนกเป็นกรงเล็กๆนะครับ
อ๋อพันเนียดเล็กๆ
ครับคันเล็กๆเนี่ยแล้วเราก็เอานกตัวอ่อนเราเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เปิดไว้แล้วก็ไป
อย่างนี้นะ ครับ
แขวนไว้ข้างบนต้นไม้ นกที่เป็นเจ้าถิ่นเขาจะมาตีนกเราเลย
อ๋ออ้าวแล้ว
ครับพอตีมันก็ติดเลยพอติดแล้วก็โอ้โหนกนี่เสียงดี
หมายความว่าเขาเข้าไปในกรงเลยเหรอ
ครับเข้าไปตีเลย
อ๋อ
มันจะมีที่ดัก
ไม่ไม่ มันมันเป็นเป็นกรง
ครับ
เราเอานกต่อ
อืม
ฮะ
ใส่ไว้ในกรง
ครับ
แล้วก็มันมี
อ๋อ
อ่ามันมีตะข่ายที่คอย
พันเนียเออ ใช่ใช่
นกนกต่อเนี่ย
ตี
อ๋อ
คือล่อให้ตัวนั้นมาตี
ครับ
ครับ
ให้เจ้าถิ่นเข้ามา
เอา
อ่า
ว่าง่าย
มาตี
ให้เจ้าถิ่น
ลงปั๊บปิด
อ๋อ
อ่า
ปั๊บเลย
ติดเลย
อ่าเป็น
ก็เอากลับบ้าน
เสร็จ
ปั๊บเลย
เลยคันนี้
อืม
ครับ
แล้วสมัยนั้นใครก็บอกว่าที่ที่ที่ใต้ไม่ใช่นะ ทางใต้เนี่ยมาขอซื้อนกจากเราพ่อพันธุ์ที่เราจับได้
ครับ
ครับ
เอาไปผสม
อืม
นะครับเอาไปผสมพันธุ์เขาก็ผสมเข้ามาเรื่อยตั้งแต่บัดนั้นเลย
ครับ
นะครับคือก็รู้คนอิสลามในส่วนใหญ่ท่านก็จะชอบเล่นนกอะไรเงี้ยเช้าก็ไปนั่งกินกาแฟคุยเรื่องนก
ครับ อืม
เขาก็ไปทำกัน
ครับ
นะครับเขาก็ไปทำกันระหว่างนั้นก็เริ่ม
ครับ
เปลี่ยนการปกครองหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มกรุงเทพก็เริ่มน้อยลง
ครับ
นะครับก็ไม่ได้ผสมกันแล้วทุกคนยังเชื่อว่านกป่าดีกว่านะ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แต่ทางนู้นเขาผสมแล้ว
อืม
นะเขาเริ่มผสมนกมาแล้ว
ครับ
อืม
ถามลึกลงไปนิดนึง
ครับ
พอมีการผสมพันธุ์ระหว่างแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ที่จับมาแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเราคือให้มันฟักไข่เองหรืออะไรเองอย่างนั้นไหมครับ
ครับ ให้ ให้ฟักเอง
หรือว่าต้องไปเข้าตู้
สมัยนั้นเข้าฟักเอง
ครับก็คือโดยวิธีธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ครับ สมัยนั้นฟักเองเลยต้องไปฟักเอง
อืม ครับ
ผมถามนิดนึงได้ไหมฮะ แล้วเราเลี้ยงเนี่ยก่อนจะมาผสมพันธุ์
ครับ
เราเอานกป่ามา
ครับ
เรามีนกเลี้ยง
ครับ
อาหารที่ใช้มันต่างกันไหม
ไม่ต่างแรกๆเขาอาจจะหลงข้าวเหมือนกันนะเขาเขากินไม่เป็น แต่มาตอน
เขากินอะไรครับปกติ
เขาจะกิน ข้าวฟ่างข้าวไร ข้าวเอ่อข้าว
ข้าวลายลายเนี่ยนะฮะ
ลายข้าวข้าวลายที่ที่ให้นกไอ้นั่นกินหรือ millet millet สมัยนั้นไม่มี
ไม่มี
ครับ
ไม่มีฮะแล้วมีข้าวเปลือกเม็ดเล็กๆเม็ดสั้นเขา
ที่สีแล้วอย่างเงี้ย
ครับที่สีแล้วมา
แต่ยังไม่สีก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้
เขาเรียกดอกมะเขือใช่ไหม
ใช่เขาเรียก
โอ้โห
มะเอ่อ
ดอกมะเขือเลย
ดอกมะเขือคือคือเขาเรียก
ไม่
เอ่อ
มันเหมือน
ข้าวเปลือกดอกมะเขือเขาเรียก
ข้าวเปลือกดอกมะเขือ
มันเหมือนดอกมะเขือ
อาจจะจะสั้นๆนะฮะจะ
ครับ
มันมันเม็ดสั้น
สั้นๆเม็ดไม่ยาวนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
มีฮะ
ๆก็ยัง
มีไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่
มีอยู่
อ๋อใช้
ต้อง
เดี๋ยว
อยู่ยังใช้
ใช้อยู่
นี้ยังใช้
อยู่นะ
ไม่ได้กิน
อยู่ครับ
อ๋อ
พวกหนอนพวกไส้เดือน
ไม่กินฮะนกนกเขาจะไม่กิน
ไม่กินไม่กิน
ครับ
สัตว์นะครับ
อืม
จะไม่กินอะไรที่มีชีวิต
อ๋อครับ
งั้นต้องกินข้าวเปลือก
ครับ
อ่าเขาจะเป็น
อย่างนี้
อืมครับ
มังสวิรัติ
มังสวิรัติ
อ๋อ
<laughs> โอ้ท่า
เข้าเรื่อง
เขาจะกินมังสวิรัติเพราะฉะนั้นนกเขาเนี่ยพอตายไปเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่เน่าอ่ะ
ฮะ
เอา
จริงๆไม่เน่า
มันเขาเป็นมัมมี่ไงครับ
ครับยกเว้นยกเว้นเราตายแล้วเสร็จแล้ว แมงวันมาขอนอีกเรื่องนะแต่ถ้า
อ่าครับ
อืม
ว่าตายแล้วเราเก็บใส่ตู้เย็นหรือใส่แล้วรับรองไม่ไม่ไม่เน่า
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นนอกเรื่องนะ
อ๋อครับ
ครับ
ถ้าท่านกินมังสวิรัติหรือกินเวจเทเรียนท่านอาจจะไม่เน่าไม่เปื่อยก็โอเคครับเป็นข่าวที่ดีนะครับ
ไม่เน่า <laughs>
ใช่ไหม
อันนี้จริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆระหว่างนั้นก็พอพอเราเริ่มผสมพันธุ์นกป่าก็เริ่มหมด
อืม
ครับ
ครับ
ไม่ค่อยจับได้ค่อยได้ได้มาก็ไม่ดีก็เลยเริ่มเลี้ยงผสมกันมาเรื่อย
อืม
สมัยก่อนผสมยากมาก นะครับเข้า
ยังไงครับมันมันผสมยังไง
คือคือถ้าเกิดจะเข้ากันเหมือนกับที่บอกว่าประกัด
ครับ
ครับ
คือต้องลงมาตีกันเลย
ประกาศเนี่ยเขาต้องจ้องตากัน
อาต้องต้องเอามามาเทียบกันนานๆจน
อ่าอ่าครับ
อืม
เข้านอนคู่กันเราถึงจะไปปล่อยลงอ่า
ถึงจะปล่อยได้
ครับ
ปล่อยลง
เหมือนกันเลยอะฮะ
กรงใหญ่ เหมือนเลย
เอากรงมาติดกัน
ครับ
มองตากัน
ครับให้นอน
จุ๊กจุ๊กจุ๊กกันเมื่อไหร่
พอเขาเริ่มนอนคู่กันเมื่อไหร่เราก็เอาไปปล่อยกรงใหญ่
เออก็เหมือนคนเนอะท่านผู้ชมนะ
อ๋อเอาไปรวมกัน
ครับสมัยนั้นนะสมัยนั้น
อ๋อครับ
เหมือนคนไหมฮะพี่ปี
ก็ต้องถามตั๊กเพราะตั๊กหนุ่ม
นั่นแน่ ไอ้เรื่องนี้ผมว่าไม่มีไม่มีแก่ไม่มีหนุ่มนะใช่ไหมคุณหนุ่มโอเคฮะ
ครับมันก็เลยผสมมาเรื่อย
ต่อครับ ครับ
แล้วก็ทำพันธุ์เอาความดีของเขาใส่ไปเรื่อย
อืม
จนบัดนี้เราจะรู้เลยว่า นกเขาที่เราผสมกับนกเขาป่าเนี่ยเสียงจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมเสียงนกเขาป่าจะจะ
อย่าโอ้อันนี้อย่าไปถามรายละเอียดกันอีกทีนึง
จิ๊ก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 เสาคนจะเสียงใหญ่เสียงก็จะจุ้มจุ้ม
โอ้
คือ
นี่คือการเริ่ม
เออ
คือถามถามผู้การนะ
เออ
สมสอ่าสมัยก่อนเนี่ยมะนกเขาเนี่ยไม่มีปลาย
อ่า
ใช่ไหม ส่วนมากเนี่ยนกเขาร้องไม่มีปลาย วันนี้ต้องถามท่านว่าจริงๆเนี่ยนกที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างมีหน้า
อืม
ครับคือคือคืออย่างคุณตั้งและคุณหนุ่มอาจจะยังไม่รู้ว่า
ครับ ครับ
ปลายคืออะไร
ใช่ผมอยากถามเลย
<laughs> คือ
เออ
มันเป็นศัพท์เทคนิค
อะไรปลาย
ฮะ
มากครับสำหรับผมเนี่ย
ฮะ ปลายนี่คือคำร้องคำขันของเขาเนี่ย
เออ
คำสุดท้ายก็จะเป็นกังวาน
อืม
มีลงด้วยแม่กอไก่แม่กงนะ
โอ้ โอ้
ว้าวแล้วก็โกงอย่างเงี้ยนี่ถือว่านกดี
อ๋อ อันนี้คือปลาย
นี่
ครับนั่นคือปลายปลาย
อ๋อ
นี่มี
คำขันต้องมี
ก็
ปลายเหมือน
กังวาน
ก็เพราะฉะนั้นก็
เหมือนหางเสียงว่างั้น
ที่ผู้การพูดก็จะมีหน้า
อ่าหน้าก็จะตวาด
หน้าก็คือเว้า
ว้าว
นี่คือหน้าคือ
นะครับ
ฮะ
อ่า
คำแรกที่เขาร้องออกมา
อ่าแล้วก็มีกลาง
ฮะว้าว ฮะมีจังหวะเขา
นะครับเป็นกี่จังหวะแล้วก็
กลางคือจังหวะ
อ่า
อ่าแล้วก็ปลายก็คือ
อ๋อหน้ากลางปลาย
ก็ความกังวาน
อ่าฮะจังหวะ
อื ม
ปลายคือคำสะกด
ความสุดท้าย
คำสุดท้าย
แม่อะไร
ฮะแม่กง
แม่กง
ต้องลงด้วยแม่กง
ต้องเป็นแม่กง
แม่กงนี่นก
กง
เรียนภาษาไทยด้วย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้โอเคฮะ
ฮะ ครับ จริงๆต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้แปลกครับอยากฟังเหมือนกันนะ
อืม
สมัยนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ยินนะว่านกมีปลาย
ว่าตอนนี้ อืม
แต่สมัยนี้เราคัดให้จนทำมาเกือบยี่สิบสามสิบปีเนี่ยมัน นกทุกตัวเริ่มมีปลาย
หมายความว่ามันพัฒนาเองเหรอครับ
ปลายคือ เราเอาเราพัฒนาก็ไปเรื่อยเขาก็พัฒนาตัวเขาเอง
คำว่าพัฒนาเขาหมายความว่าไงฮะเราสอนเขาหรือ
เอาเอาตัวดีลงกับตัวดีไปเรื่อย
อ๋อ
นะครับแต่ข้อข้อแต่อย่าไปคิดว่าถ้าเกิดเอาดีกับดีลงต้องดีนะไม่ใช่
อ๋อ
นกเขาชวาอาจจะลงดีกับดีเนี่ย มันไม่ดีก็ได้มันกลายเป็นสมัยปู่มัน
อ๋อ
<laughs> นกใช้ไม่ได้อ่าเขาถึง
คือย้อนหลังกลับไปมันขึ้นอยู่กับ
มันมันขึ้นอยู่มันยังไม่ไม่ไม่สเตรทคือยังไม่ไม่
มันยังไม่นิ่ง
ไม่เกี่ยวกับสายเลือดเหมือนกันบางที
มันยังไม่นิ่ง ครับมันสายเลือดก็มีส่วน
มีส่วน
ครับสายเลือดมีส่วน
นิสัยมันโดยพื้นฐานก็มามีส่วน
ครับต้องเอาสายเลือดที่เก่งด้วยไม่งั้นคุณแข่งเขาไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
ไม่ใช่โก้ขันดีแต่ชั่วโมงขันคำหนึ่งอย่าไปแข่ง
อันนี้คือมาตรฐานที่เรานำมาจากต่างประเทศ
ครับ ต่างประเทศครับคือจากของเราเลยเราก็ทำของเราเรื่อย
เราก็มีของเราเหมือนกัน
เราทำของเรา
ถามว่าในประเทศส่วนใหญ่แล้วอย่างเงี้ยฮะนกเขา ทั้งชวาทั้งเขาใหญ่มีแข่งทั้งคู่
มีแข่งทั้งคู่ฮะ
ประเทศที่แข่งเยอะที่สุดคือประเทศอะไรครับ
ประเทศไทย
อ๋อเหรอครับผมนึกว่ามาเลเซียไม่ใช่
ครับ มาเลมาแข่งกับเรา
อ๋อ
อินโดนีเซียมีแข่ง
ไอ้อย่างอินโดนีเซียเขาอย่างชวาที่ว่า
เยอะเยอะ ครับครับเหมือนเขามีแข่งเหมือนกันแต่เขาไม่ใหญ่เท่าเรา
ยังไม่ใหญ่เท่าเรา
ยังไม่ใหญ่เท่าเราของเราใหญ่มาก
ทั้งที่เราให้เกียรติเขาว่าเป็นนกจากเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับแต่ว่าของเขาเนี่ยต้องนกต้องดีจริงถึงจะแข่งได้
อืม
ของเราขันเก่งแล้วมีสิทธิ์ติดรางวัล
ผมถามนิดนึงครับอันนี้เป็นความรู้นะถามว่าในในป่าในเขาเนี่ยจะมีพันธุ์ดีๆหลงเหลือบ้างไหม
ผมว่าไม่ค่อยมีเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยเจอครับไม่เจอ
เหรอฮะ แปลว่าท่านผู้ชมจะไม่ฟลุกที่เจอที่บ้านท่านนะฮะ
ครับไม่ต้องไปนั่นหรอกครับอย่าไปหวัง
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหวังนะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับ
<laughs> ครับ
คือนกที่ ผู้การบอกปล่อยเนี่ย
ครับ
ก็คือนกที่ไม่มีหน้า
ที่มัน
หรือไม่มีปลาย
ที่ขันไม่มี
ไม่มีกลางไม่มีปลาย
อ่า
ที่ลูกมันเนี่ยที่เราผสมมาแล้วโอ้โหใช้ไม่ได้เลย
ครับ
ใช้ไม่ได้
ตัวนี้
ครับ
เราก็เตรียมไปปล่อย
ท่านปล่อย
แต่พวกนี้อาจจะไปทำแล้วกลับมาได้อีกนะกลับมาเป็นนกดีได้อีก
เออ อืม ครับก่อนจะถึงตรงช่วงเวลาที่เราอยากจะไปเจอนกนะคุณหนุ่มนะผมอยากจะถามสักนิดนึงครับ
ครับ ครับ
อยากจะรู้ว่า วิธีการเลี้ยงมัน
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยเลี้ยงยากแค่ไหนอายุมันยาวแค่ไหน แล้วมันมีโรคภัยไข้เจ็บคนส่วนใหญ่ชอบกังวลมากว่านกเขาเนี่ยมีโรค
ครับ
เออ
นกเขาชวานกเขาใหญ่จะไม่มีโรค
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในกรงนะครับอาหารที่เราเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดเราจะแข่งจริงอาหารที่เราเลี้ยงต้องไปล้างก่อน ล้างแล้วก็ตากแดด
อืม
นะครับต้องต้องให้สะอาดตรงนี้ดีกว่า
ครับ
และหนึ่งอย่าให้นกกระจอกเข้าไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เนี่ยเขาจะอะไรเงี้ยร้องนี่เขาชวาเขาจะมีว้าวเนี่ยเขา
อันนี้เขาชวาฮะ
อ๋อครับ
จะมีว้าวเขายาวนี้
ร้องแตกต่างกัน
เห็นไหมเนี่ยปลาย
กุ๊กกู้
เห็นไหมก็
ปลาย
เฮ้ย
เออเสียงเขาลากตอนปลาย
ก็จะมี
เพราะมากเลยนะ
เนี่ย ดูนี่เขาจะปลาย เห็นไหมมันจะ
แหม
อ่า
มามาถูกเวลาด้วยนะฮะพูดถึงก็ต้องเลย
ครับ
อ่
อืม
อันนี้เขารับกันนะ
นะ นี่คือเขาเริ่มจะสู้กัน <laughs> ก็เริ่มชินแล้ว
นี่คือจะสู้กันอ๋อเหรอ
เริ่มจะแข่งกัน
อันนี้คือสู้กัน
ครับคือคือนก
อ๋อครับ
ธรรมชาติเขาใครเป็นเจ้าอย่างที่เราเพราะนั้นขึ้นรอบกันแล้วก็โอเค
โอ้
แล้วเหมือนแล้วเหมือนไก่จะรู้ซีนนะไก่เงียบไปเลยนะ
ครับเงียบเลยทุกอย่างเงียบเลยคราวนี้ประเด็นคือโอ้เนี่ยร้องร้องใหญ่เลยครับเริ่มร้องแล้วร้องใหญ่เลย
ครับเริ่มร้องไปเรื่อย
อืม
คราวนี้จะถามว่าตัวเขาเนี่ยอาหารต้องสะอาด
ครับ
ๆครับหนึ่งสะอาดสองน้ำต้องสะอาด
อืมครับ
ครับ
ที่นกเราต้องรู้นิสัยเขาด้วยว่าตัวนี้เขาชอบกินอะไร
ครับ
แต่ละตัวไม่เหมือนกันงั้นเหรอครับ
นะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนต้องรู้นิสัยเขา
ไอ้ยายากนะนี่
เลี้ยงยากเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกว่าจะรู้เรื่องยากเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ธรรมชาติคือต้องชอบแดดกับน้ำ นะครับคือต้องตากแดด
อืม ครับ
นะฮะตากแดด
หมายถึงกลางวันกลางวันเนี่ยครับ
กลางวันเนี่ยเนี่ยจากเช้าถึงเที่ยงเนี่ย
เขาไม่ย่างตายเหรอฮะอันนั้น
ไม่ไม่ไม่เขาจะ
เหรอฮะ
กรงเขาต้องอธิบายเรื่องกรงอีกนะ
อ๋อเดี๋ยวไปถามเรื่องกรงนิดนึงอ่ะ
กรงฮะกรงต่างหาก
ครับ
ก็คือชอบแดกกับน้ำ
ครับแดดกับน้ำแล้วก็ต้องรู้นิสัยเขาตัวนี้ชอบกินอะไรตัวนี้กินแล้วร้องดังไปเสียงเสียอะไรก็ไม่ให้กินอะไร
ฮะ
ครับ
ต้องรู้ขนาดนั้น
ร้องดังเสียงเสีย
ครับครับแล้วก็เขาจะมียาถ่ายของเขานะฮะถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาในกรงปล่อยต้องถ่ายเขานะครับถ่ายของเขาเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อยาธรรมชาติก็คือพริกขี้หนูแช่น้ำปลา
พริกหืม
พริกขี้หนูใช้น้ำปลา
พริกขี้หนูเนี่ยแหละครับ
นี่น้ำปลาพริกบ้านเราอะนะ
น้ำปลาพริกบ้านเราแต่แต่ทางใต้ก็ใช้ใช้ไอ้น้ำบูดู
น้ำปลาก็ไปช่วยแก้เผ็ด
อ๋อ
นะครับ
อืมครับ
ครับ
วิธีทำก็แหมมันเทคนิคเยอะนะความจริงไม่อยากบอกเดี๋ยวคนรู้
ฮะ ทำนะฮะอ๋อ
เปล่าแล้วก็พูด
<laughs>
ไม่
ได้
ขอขอเก็บไว้ก่อน
<laughs> ผมไปไงต่อเลยฮะไม่อยากบอกเดี๋ยวคนรู้ไปไม่ได้เลย
คือ <coughs> พริกเนี่ยต้องเลือกที่สีแดง
ครับ
ครับ
เม็ดต้องไม่ใหญ่นะครับเม็ดต้องเล็กๆเหมือนนกเอ่อพริกขี้หนู
อืม ครับ
โซเล็กๆกันนะ
ครับ
ครับ
แล้วมาก็จิ้มจิ้มรูเขาหน่อยแล้วก็ใส่ไปในน้ำปลาทิ้งไว้คืนสองคืนแล้วก็เอาขึ้นมาตากแห้ง
อืม อ๋
อ๋อให้เผ็ดนิด
คาเผ็ดนิดๆให้
อครับ
ให้น้ำปลาเข้าไปข้างใน
ๆครับ
ครับ
แล้วถ้าให้ดีเนี่ยไปแช่น้ำผึ้งอีกที
หา
นะครับแล้วก็ผึ่งแดดแล้วนั่นเราเก็บไว้ป้อนก็
อืม
นี่การกดทำเหมือนนี่เลยฮะหลอกเด็กให้กินยา
อืม
<laughs> ใช่
นะนะเอาพริกไปแช่น้ำปลาให้เผ็ดนิดหน่อยแล้วก็แบบเออมีรสชาติเอาน้ำหวาน
อืม ใช่ใช่ ครับ
อ่ะน้ำผึ้ง
เคลือบ เอาอม
<laughs> แล้วก็ยัดใส่ปากไปเลย
เนี่ย
อืม
นะพอถ่ายดีๆนกเขาที่จะแข่งได้ต้อง อุจจาระเขาจะต้องนิ่มเหลวเป็นน้ำ
อื
โหเจอพริกขนาดนั้นคงนิ่มแล้วครับ
ม
ตอนแล้วต้องถ่ายมาได้
ผมว่า อย่างนั้นเลย
ถ้าเผื่อยังเป็นเม็ดๆอยู่ไม่ต้องไปซื้อมันยังแข่งไม่ได้หรอกนกพวกนี้ยังไม่ไม่แข็งจริง
อ๋อ
นะครับ
อ๋อถ้าถ่ายน้ำถ่ายเหลวนี่โอ
อืม
ต้องถ่ายเหลว
เคแล้วแต่ว่าเขาแข็งแรง
ต้องท้องเสีย
ท้องมันต้องไประบายเป็นน้ำ
ต้องระบาย
ต้องระบายน้ำ
แล้วถึงจะดี เสียงเสริงจะออกมาอย่างดีนี่คือการแข่ง
ครับ
อันนี้ประยุกต์ใช้กับคนได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ถ้าว่าน่าจะได้นะ
โอเคน่าจะได้นะฮะท่านผู้ชมครับจริงๆ
ฮะ
แล้วและอีกทีถ้าเกิดจะแข่งกันจริงเราต้องพาเขาไปเที่ยว
แล้วมี อืม
คือวันเสาร์เนี่ยต้องพาเขาไปที่สนาม
เออ
นะครับไปขึ้นรอกฝึกตัวไปซ้อม
ไปซ้อมไปซ้อม
หมายความว่าต้องซ้อม
ไปฝึก
อืม
ต้องซ้อมฮะ
ต้องซ้อมต้องฝึกไม่ต้องกลัว
ต้องซ้อมถี่แค่ไหนฮะ
ก็ซ้อมไปเรื่อยจนเขาเก่งกับสนามเลย
โอเค
พอไปสนามเขาลองเลย
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันผมไม่มีเวลา
อ๋อไม่
อื มครับ
ทุกวันอ่ะสรุปผมถามนิดนึงตกลงว่าอายุ cycle ของมันอายุมัน
อายุเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยมีนกแชมป์ที่ผมมาเลี้ยงยี่สิบปี
โอ้
ครับแต่เขาแข่งได้ประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปีแล้วมันก็จะบินไม่ไหว นะฮะเขาจะนอนอยู่ใต้กรงเราก็ต้องเลี้ยงเขาแบบ หาข้าวเขาวางให้เขานอนแต่เขาก็ร้องนะฮะ
ถนอม ครับ
ขนาดแก่ๆยังร้องเลย
เขาซื้อขายกันยังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนสิถามถามท่านก่อน
ว่า
นกเนี่ยเริ่มแข่งได้เมื่ออายุเท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่ใช่
จริงๆเนี่ยถ้าว่าจะให้แข่งจริงต้องอายุขวบหนึ่งขึ้นไปนะฮะปีกว่าสองปี
โอ้ โอ้
บางบางท่านเนี่ยแข่งตั้งแต่เด็กๆหกเดือนแข่งได้
อืม
บางสมัยนี้เก่งหกเดือนแข่งได้
อืมเก่งมาก
แต่พออายุสามสี่ปีนกตัวนี้เสียเลย
อ้าวทำไมฮะ
มันนันได้สิ
แข่งเร็วไป
มันแข่งเร็วไป นะมันแข่งเร็วจนมันกลัวหรืออะไร
อ๋อ ครับ
นกเนี่ยมันจะ ใหม่ๆนะพอนกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับจะ แบบลูกวัวไม่กลัวเสือ
ครับ
นะครับไม่กลัวเสือคือกูสู้หมดอะ
อืม
แต่พอเริ่มโตขึ้นโอ้โหนี่เขาด่ากูเก่งเว้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็
อ๋อเริ่ม
ครับ
เลยเริ่ม
สู้เป็น
เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วผู้ใหญ่นี่ดุแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
นี่ ต้องเป็นตัวผู้ครับตัวเมียร้องน้อยตัวเมียจะไม่ค่อยแข็ง
อ๋อ
โอเคครับเฮ้ยผมว่าเราพักตรงนี้ก่อนดีไหมครับคุณหนุ่มครับ
ครับผมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนกแต่ละตัวนะครับว่ามีเสียงร้องยังไง
ครับ
อืม
ว่าขึ้นลอก
นะครับ
ขึ้นลอกยังไง
ขึ้นลอกยังไง
เออขึ้นลอกยังไง
แล้วกรงเป็นยังไงด้วย
เออนะครับ
อันนี้นะครับเอาเห็นตัวจริงๆกันเลยดีกว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงพูดมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเลย
ครับผมครับครับครับ <laughs> ครับผมได้ครับไปพบกันครับผม